ครับก็ขอกราบสวัสดีนะครับ วันนี้อยู่กับผมจ้าจาก Channel Exotic Real อีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาทำการนะครับรีวิวงูนะครับ ซึ่งช่วงนี้นะครับผมรีวิวงูน้อยมากนะครับ ถ้าไม่มีชนิดใหม่ๆเข้ามาเนี่ยผมก็จะไม่ได้รีวิวเนาะก็วันนี้จะมารีวิวงูที่เพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยอาจจะไม่รู้จักนะครับ แล้วก็มีหน้าตาที่ค่อนข้างที่จะแปลกนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวผมเอาตัวน้องงูออกมาให้ดูเลยแล้วกันเนาะ ครับนี่คือหน้าตาของน้องงูนะครับ น้องงูตัวนี้นะครับ ชื่องูกระนะฮะ ก็เป็นงูในตระกูลของงูตาแมวนะครับตระกูลเดียวกับพวกงูป้องทองงูเส้หางม้างูเขียวบอนงูต้องไฟอะไรพวกนี้นะครับก็จะเป็นงูที่มีข้อมูลน้อยมากนะครับซึ่งผมไปเสาะแสวงหามาแล้วเนี่ยข้อมูลน้อยมากจริงๆซึ่งหาข้อมูลไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นขออนุญาตปิดคลิปนะครับ ไม่ใช่นะทุกคนโอเคก็ในเมื่อข้อมูลมันหายากเนี่ยผมก็เลยไปเสาะแสวงหาข้อมูลมานะฮะก็ได้มาประมาณหนึ่งนะครับแล้วก็อ่ะเดี๋ยวจะมาบอกกับเพื่อนๆนะครับเผื่อหลายๆคนเนี่ยไม่รู้จักแล้วก็อยากจะหาข้อมูลของเจ้างูตัวนี้นะครับก็ก่อนอื่นเลยนะครับเจ้างูตัวนี้นะครับก็เป็นงูในตระกูลเบลกาหรือว่าตระกูลตาแมวตระกูลเดียวกับงูป้องทองนะครับแล้วก็เป็นงูพิษอ่อนนะครับคล้ายๆกับเพื่อนๆในตระกูลเดียวกันทั้งหมดนะครับแล้วก็ อ่านี่ครับตาแมว ก็เป็นเอกลักษณ์เด่นของงูตาแมวนะจะมีดวงตาที่ค่อนข้างสวยงามนะครับแล้วก็ที่มาของคำว่างูกระนะฮะก็น่าจะมาจากลักษณะลวดลายของเขาที่มี ความเป็นแบบว่าเหมือนรอยกระนะครับดูตามตัวนะครับ นะอย่างที่เราเห็นกันนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นภาพให้ดูใกล้ๆเนาะก็สำหรับงูชนิดนี้นะครับก็เป็นงูที่พบได้ทางภาคใต้ของประเทศไทยนะฮะ ประเทศอื่นไม่แน่ใจนะแต่ไทยเนี่ยพบได้ทางใต้นะครับ เป็นงูพิษอ่อนเป็นงูพิษเขี้ยวหลังเหมือนกับเพื่อนๆในตระกูลเดียวกันนะครับสำหรับงูกะนะครับเมื่อโตเต็มวัยนะครับก็จะมีความยาวประมาณ หนึ่งจุดห้า เมตรนะครับซึ่งก็ถือว่ายาวนะครับแต่เขาเป็นงูที่ไม่ได้ตัวใหญ่นะจะตัวยาวเป็นหลักดูลักษณะก็จะทรงคล้ายๆกับพวกงูแส้หางม้าเดี๋ยวผมเอางูแส้หางม้าให้ดูเนาะก็จะคล้ายๆกันเลยนะฮะเดี๋ยวผมขออนุญาต ไปหยิบงูแส้หางม้าแป๊บหนึ่งนะฮะ อ่ะ โอเคครับทุกคนอันนี้คืองูแส้หางม้านะครับก็จะเห็นว่าลักษณะคล้ายๆกันเลยก็คือลำตัวจะเป็นค่อนข้างที่จะเรียวยาวนะครับแล้วก็สำหรับงูกระนะครับก็จะอาศัยอยู่บนต้นไม้เป็นหลักนะครับโดยลักษณะของเขาแล้วเนี่ยจะสามารถพรางตัวได้ดีบนต้นไม้แล้วก็ตามธรรมชาตินะครับเพราะฉะนั้นหลายๆคนเนี่ยอาจจะยังไม่เคยเห็นนะครับแล้วก็เขาอาศัยอยู่ในป่าที่ค่อนข้างที่จะลึกด้วยนะครับทางภาคใต้นะมันก็เลยเป็นสาเหตุที่ทำให้เราไม่ค่อยพบเจอเขานะครับพบตัวได้ยากนะครับหาตัวได้ยากแล้วก็มีความแบบว่า คล้ายๆกับธรรมชาตินะครับ ดูลักษณะลวดลายมันทำให้เนียนตากับธรรมชาติได้มากนะฮะโอเคเดี๋ยวขออนุญาตเก็บตัวนี้ก่อนวันนี้ไม่ได้มารีวิวตัวนี้แค่เอามาให้ดูเฉยๆว่าคล้ายๆกัน แล้วก็นะครับสำหรับอ่าอันนี้จะเป็นประสบการณ์ที่เลี้ยงมาทั้งหมด สามสิบ วินาทีนะฮะก็คือเขาน่าจะเป็นงูที่อยู่บนต้นไม้ได้ดีนะครับ ดูจากการลักษณะการเกี่ยวนะครับนี่ครับคือหางเขาเนี่ยน่าจะเกี่ยวกับกิ่งไม้ได้ดีนะครับ คือเขาเป็นงูต้นไม้เนาะเขาเนี่ยเนี่ยหางเขาก็จะเกี่ยวดูดูเกี่ยวเกี่ยวหลายชั้นด้วยนะจะเห็นนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นใต้ท้องเขานะครับ จะมีความเป็นสีเหลืองนะฮะจะออกสีเหลืองๆนะครับ เหลืองๆขาวๆบ้างนะครับ แล้วก็ลวดลายจะเป็นลายกะนะฮะ จากประสบการณ์ที่เลี้ยงมาทั้งหมด สามสิบ วินะครับ ก็ น้องเขาเป็นงูที่ไม่ดุนะฮะน้องเป็นงูที่ค่อนข้างที่จะนิสัยดีนะครับ แล้วก็ ลักษณะการขู่เนี่ย อันนี้สมมุตินะครับ ถ้าเราไปเจอตามธรรมชาติ แล้วเขามีพฤติกรรมที่ก้าวร้าวคือเขาป้องกันตัวเขาเองนะ โดยปกติแล้วเขาจะไม่ดุหรอก แต่ว่าถ้าถึงคราวที่เขาจะต้องป้องกันตัวเองนะครับ ผมว่าเขาจะงอคอนะครับ เนี่ยดูแค่นี้ก็รู้ละเขาน่าจะงอคอคล้ายๆ กับพวกงูอ่าทางมะพร้าวนะฮะเพื่อที่จะทำการฉกนะครับ ก็คือมันก็คือพฤติกรรมในการป้องกันตัวของเขานั่นแหละนะครับ ก็ โดยรวมแล้วก็เป็นงูที่ค่อนข้างที่จะสวยงามนะครับ แล้วก็ น่าสนใจนะครับในการศึกษาเพิ่มเติมนะครับ เพราะว่าข้อมูลสำหรับเจ้าตัวนี้น้อยมาก แล้วก็นะครับสำหรับเรื่องอาหารของงูชนิดนี้นะครับ ก็ด้วยความที่มันมีลักษณะที่ค่อนข้างที่จะเล็กและก็เรียวยาวนะครับ เพราะฉะนั้นอาหารของเขาเนี่ยก็จะถนัดเป็นในเรื่องของพวกกิ้งก่าจิ้งจกอะไรพวกนั้นเป็นหลักนะครับ แล้วก็อาจจะกินสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมขนาดเล็กเป็นอาหารได้นะครับ แต่น่าจะเป็นหลักพวกกิ้งก่ามากกว่านะครับ ด้วยความที่กิ้งก่านะครับอยู่บนต้นไม้เป็นหลักนะครับ แล้วก็งูชนิดนี้นะครับหากินบนต้นไม้เนาะเพราะฉะนั้นก็ กิ้งก่าก็น่าจะเป็นเหยื่อชั้นยอดของเขาเลยนะครับ แล้วก็ ตอนนี้ผมได้ทดลองให้จิ้งจกอยู่นะครับ ว่าเขาจะกินไหมเดี๋ยวก็เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูนะครับ แต่ผมว่าก็น่าจะกินนะ เพราะด้วยลำตัวของเขาเนี่ยน่าจะกินพวก อ่าลูกนกพวกอะไรอย่างเงี้ยกับเหมือนเหมือนกับงูในตระกูลของเขายากนะครับ อย่างเส้หางม้าเนี่ยก็จะกินไข่กินนกกินอะไรพวกนี้นะ ตัวนี้ค่อนข้างที่จะเล็กและเรียวกว่าอย่างมากเลยนะครับ เพราะฉะนั้นก็ไม่แน่ใจนะครับว่าจะกินพวกนั้นได้หรือเปล่า แต่อาจจะกินไข่ได้นะครับนะ โอเคก็จบไปแล้วนะครับสำหรับข้อมูลทั้งหมดของงูกะนะครับ ใครมีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้ใต้คลิปนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กับ Channel ผมด้วยนะครับ วันนี้ก็ไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย